ไทยดำลำพัง ลีลาเด็ดมากเลยท่านนายกของเรา 15 ปีที่ไต้เฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดู หมู่ขาน้อยที่ลอยปัดป่า เอาคนไป ย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเนื้อ ใจดำเฮานา15 ปี ใจดำเฮาเสียดายเด เมืองเฮาเพ แทนเสียดายสู้เจ้าเสียงลา ยังเคยอยู่ โอ้เคยนอนต้องจอดจำลา ปะให้ปะนา น้ำตาไหลไหล 15 ปีที่ไต้เฮาเสียแดนเมือง โดยหุ่มเฮือง ขาดน้อยอยู่สุขสบาย ลูกแก่นตา ได้ลาสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลาย ได้เสียดายเด้ 15 ปี ที่ไต้เฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพ แสนเสียดายสู้เจ้าเสียงลา เมืองเคยอยู่ โอ้เคยนอนต้องจอดจำลา ปะให้ปะนา น้ำตาไหลไหล 15 ปี ที่ไต้เฮาเสียแดนเมือง โดยหุ่มเฮือง หมู่ขาดน้อยอยู่สุขสบาย ลูกแก่นตา ได้ลาสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากลาย ได้เสียดายเด้ เป็นรอบปฐมฤกษ์ครับพี่น้องครับ จากท่านประธานในพิธีนะครับ เบลเอ้ย
ครับผม
เข้ามาไกลมือนี่ลูก
มาไกล
กินข้าวไปเหรอลูกกินข้าวไป
กินแล้วครับคุณพ่อครับ
ก็
ลาบกับต้มแซ่
โอ้ยก็จะแซ่บโพดเลยตัวเว้ย
บ แซ่บโพแซ่บโพ
แซ่บพอดีพองามแน่
ขอบคุณแม่ครัวด้วยครับผมนะฮะ
โอ้ เพิ่งมาหอดนะครับลูกไส้พานั่งล่ำอีกสุดหนึ่งมานะครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องเฮ้า บัตรรำวงการกุศลในค่ำคืนนี้บัตรละ100 บาทครับคุณพ่อครับพี่น้องเฮ้าซื้อบัตรเหมาลำวงกับคณะกรรมการด้านหน้าเขียนซื้อเจ้าของ
ครับ ครับ
ทีมงานของท่าน
ครับ
แล้วคณะกรรมการจะรวบรวมขึ้นมาเฮ้าสิอันไปเป็นที่ละหลายๆทีมงาน
ครับผม
พี่น้องเฮ้าบอกว่าสิเป็นซื้อผู้ใดนะครับขึ้นมามวนน้ำกันได้ทุกรอบแล้วพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รอบแรกจากทางแม่บ้านโนนอุทัยนะครับเหมามา5 รอบ500 บาทนะครับผมนะฮะ รอบเหมาจาก พี่ยังหนองยาวนะครับเหมามา2 รอบ200 บาทนะครับแล้วก็ รอบเหมาจากแม่สวรรค์อ่อนตานะครับ เหมามา1 รอบ100 บาทแล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบเหมาของพี่หวานใจนะครับเหมามา2 รอบ200 บาทครับคุณพ่อครับ
กลุ่มแม่บ้านอ่านหรือยังลูกแม่ครัวอ่านหรือยังเรียนเชิญเลยนะครับแม่ครัวครับ ไปที่ผลงานเพลงนี้เบล
เป็นอย่างน้อ
เกี่ยวกับบ้านบ้านเท่านี้ล่ะบ้านนาสัญญาฮัก มาพี่น้องมา
รอบนี้เอาใจครับผลงานเพลงในจังหวะรำวงครับ บ้านนาสัญญารัก
ที่นี่พี่มีความสุข สุขละกับสาวบ้านนา รักกันนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กันถึงด้านนาทำนานาแรงน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาลขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
ขอแต่เพียงได้เห็นหน้า
ยามพี่เหนื่อยมาละเห็นหน้าในความ โน้นแน่จันกระจ่าง ดังเพียงวังเทวา สวยงามนักหนาเหล่านางฟ้าคงจะเกี่ยวก้อยกันเห็นไหมเล่าคนดีอ้อมแขนของพี่คอยแต่น้องลุงทานฝันว่าน้องนอนหนุนตัก
ฝันว่าน้องนอนหนุนตัก
ที่ใต้ร่มเงารักที่ตอกเลขบัง แม้ถึงวันข้างหน้าพี่จะพาละน้องไปทำบุญ น้องจงเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรรวมขัน น้องจับมือพี่มือต่างสองเราถือกาลทีเดียวกันอธิษฐานเสียก่อนเจ้า
อธิษฐานเสียก่อนเจ้า
ว่าขอให้สองรักเรารักชั่วชีวัน แม้มันเป็นบุญพี่ คนดีเจ้าตอบว่ารักแสนซื่อยิ่งนักโอ้ยรักรักจนสุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วยังย้อนไปถึงน้องที่ฝั ฝันว่าน้องเป็นของพี่
ฝันว่าน้องเป็นของพี่
ฟังสิคนดีแล้วฟังพี่ลำฟัง ชะชะ มีบัตรปีกด้วยนะเบล
บัตรปีกด้วย
ซื้อไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกรรมการแจ้งด้วยบัตรเท่าไหร่ แม้ถึงวันละนา พี่จะพาละน้องไปทำบุญ น้องจงเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรร่วมกัน น้องจับมือพี่มือต่างสองเราถือสารพีเดียวกันอธิษฐานจะกอดเจ้า
อธิษฐานจะกอดเจ้า
ว่าขอให้สองรักเรารักชั่วชีวัน แม้มันเป็นบุญพี่ คนดีเขาตอบว่ารักแสนดียิ่งนักเธอยอดรักรักกันสุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วยังย้อนไปถึงน้องที่ฝันฝันว่าน้องเป็นของพี่
ฝันว่าน้องเป็นของพี่
ฟังสิคนดีละฟังพี่เรามันฟัง ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ มีการบอกภาษาอังกฤษว่า
นะฮะ
ยังไม่พอเบล
รอบนี้เป็นที่จังหวัดสามชาติครับคุณพ่อครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าคิดถึงบ้านเกิด มา
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดเลี้ยวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพัน ถิ่นนั้น ฉันเคยอยู่มา เอาแคว้นดินถิ่นนี้แต่ถิ่นนี้ไม่มีต้อย ต่ำวัดโพธาราม ยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็ นักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม